อันนี้เป็นการแข่งเลยคือเป็นการเอาระบบ stable coin มาแข่งกับดิจิทัลหยวน ถ้าไม่แข่งไม่
อืม
เบรกเอาไว้ก่อนเนี่ยนะฮะมันจะไหลเป็นดิจิทัลหยวนหมดเลย ประเทศคนใช้นี่จะเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่ไม่แคร์นะฮะว่าอันเนี้ยนะจะมีใครมาสอดส่องตัวเองหรือไม่จะถูก sanction หรือไม่อะไรยังไงเขาก็จะใช้ stable coin ได้นะฮะแต่กลุ่มที่แคร์อย่างงั้นเขาก็ไม่ยอมใช้เขาก็จะไปใช้ไอ้ไอ้ตัวดิจิทัลหยวนแน่นอนเลยแน่นอนเลย
อืม
อันนี้เป็นการวางหมากในการสู้กันในทางระบบการเงินเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งระบบการโอนเงินเนี่ยนะซึ่งผมคิดว่าทางอเมริกาก็วางแผนเก่ง
อืมค่ะ
เพื่อจะสู้แต่ว่าจีนวางแผนก่อนหน้านี้เก่งกว่า แต่ว่ายังไงก็ตามเวลานี้คือคือมีอะไรที่จะสู้กันได้ระดับหนึ่งแล้ว
อืม เท่าที่คุณคุณทีดูว่าการออกกฎหมายสามฉบับนี้ของทาง สหรัฐอเมริกาเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์อะไรลึกๆกว่านี้ไหมคะกับการที่เขาจะคอยสอดส่องเรื่องของความเคลื่อนไหวเนื่องจาก stablecoin ที่คุณทีบอกว่ามีมานานแล้วล่ะออกกฎหมายมาเนี่ยก็คือแบบจัดระเบียบให้มันอยู่ภายใต้การกำกับดูแลเท่านั้นเอง นอกเหนือจากนี้มันมีอะไรอีกไหมคะที่ในมุมของดอลลาร์ที่หลายๆคนมองว่าตอนนี้ดอลลาร์มันกำลังเสื่อมไปเรื่อยๆไม่แน่ใจว่าไอ้ตรงนี้มันจะกลายเป็นอีก currency หนึ่งของสหรัฐอเมริกาไหมคะที่เขาจะใช้เป็นแลกเปลี่ยนสู้กับทางจีนอ่ะ
ผมคิดว่าขณะนี้เขาต้องการที่จะให้ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ใช้แล้วคล่องตัวนะฮะ
อืม
ถึงแม้ว่าจะทำให้เกิดผลเสียต่อระบบแบงก์ในการโอนเงินอย่างเงี้ยนะนะฮะก็ปล่อยก็ปล่อย ระบบแบงก์ของเขาเนี่ยในฝั่งธุรกิจโอนเงินมันก็จะแผ่วลงแล้วนะฮะ แต่ว่ามันก็ยังดี เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยประเทศที่สามเนี่ยนะฮะมันก็จะไหลไปไปใช้การโอนเงินผ่านดิจิทัลหยวน เพราะมันถูกใช่ไหมแล้วมันก็แป๊บเดียวจบอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
อันนี้เป็นการแข่งเลยคือเป็นการเอาระบบ
อืม
stable coin มาแข่งกับดิจิทัลหยวน ถ้าไม่แข่งไม่
อืม
เบรกเอาไว้ก่อนเนี่ยนะฮะมันจะไหลเป็นดิจิทัลหยวนหมดเลยตอนนี้พอพอออกมาแล้วมันมีตัวแข่งกันอย่างนี้แล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะมีว่าแบ่งประเทศคนใช้นี่จะเป็นสองกลุ่ม
อืม
กลุ่มที่ไม่แคร์นะฮะว่าอันเนี้ยนะจะมีใครมาสอดส่องตัวเองหรือไม่จะถูก sanction หรือไม่อะไรยังไงเขาก็จะใช้ stable coin ได้นะฮะแต่กลุ่มที่แคร์อย่างงั้นเขาก็ไม่ยอมใช้เขาก็จะไปใช้ไอ้ไอ้ตัวดิจิทัลหยวน
อืม อืมค่ะสองอันนี้แสดงว่าเป็นการแข่งกันสองสกุลอย่างเปิดหน้าอย่างชัดเจนนะคะคุณที
โอ้แน่นอนเลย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  อันนี้เป็นการวางหมากในการสู้กันในทางระบบการเงินเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งระบบการโอนเงินเนี่ยนะซึ่งผมคิดว่าทางอเมริกาก็วางแผนเก่ง
อืมค่ะ
เพื่อจะสู้แต่ว่าจีนวางแผนก่อนหน้านี้เก่งกว่า แต่ว่ายังไงก็ตามเวลานี้คือคือมีอะไรที่จะสู้กันได้ระดับหนึ่งแล้ว
อืม แต่แต่ถ้าจีนไปก่อนแสดงว่าจีนนี่ก็คือไป ลองชิมลางในระบบนี้ก่อนเลยนะคะเนี่ยถึงแม้ว่าสหรัฐเขาแต่เขาน่าจะมี stable coin มาก่อนใช่ไหมคุณทีคะสำหรับที่สหรัฐอเมริกา
Stable coin เนี่ยมันมีอยู่ในสหรัฐนี่นานมากแล้ว เพียงแต่ว่าความนิยมความมั่นใจเนี่ยที่จะไปใช้
ค่ะ
stable coin เนี่ยนะฮะมันมันน้อย คือก่อนหน้านี้คนที่เข้าไปใช้มันจะมี stable coin อยู่ อันแรกเลยแล้วเวลานี้ใหญ่สุดเลยเนี่ยคือเขาเรียก ยู เอส ดี ที นะ
อืม
ภาษา เรียกกันง่ายๆบางทีเรียก Tether นะฮะ ตัวนี้นะฮะ volume ใหญ่มากเลย แต่มันเคยถูกฟ้องบอกว่าไอ้ที่บอกว่ามีทรัพย์สินหนุนหลังเนี่ยนะทรัพย์สินไม่เต็มอ่ะนะฮะมันเป็นการเอาเงินไปใช้ไปให้กู้กับบริษัทในเครืออะไรเงี้ย ตอนหลังเนี่ยไอ้การทำ stable coin เนี่ยมันกำไรดีมาก เพราะว่า
อืม
เพราะว่าเราแค่เหมือนกับเรานี่คือธนาคารกลางนะออก coin ออก coin ใช่ไหมฮะเงินเข้ามาก็เอาไปลงทุน นะเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่าตอนหลังที่เราบอกว่าไอ้ตัว Tether เนี่ยสินทรัพย์ไม่พอตอนนี้อาจจะพอแล้วก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้มันมีมาตั้งแต่ก่อน แต่ว่าถามว่ามันจะเป็นที่นิยมเนี่ยถึงขนาดธนาคารกลางแล้วแบงก์พาณิชย์ทั่วโลกเลยเนี่ยนะฮะที่ทำการค้าขายกันเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยจะมาใช้ stable coin ในอเมริกาเนี่ยนะในดอลลาร์เนี่ยนะโดยที่ไม่มีการกำกับควบคุมเนี่ยผมว่าไม่มีทางสู้กับดิจิทัลหยวน เพราะว่าดิจิทัลหยวนเนี่ยนะฮะทางไอ้จีนเนี่ยเขาทำขึ้นมาแต่ว่าแน่นอนอ่ะคนเขาก็จะกังวลอีกว่าไอ้ตอนตอนผ่านบัญชีแบงค์ที่นิวยอร์กเนี่ยโดนอเมริกาเนี่ยส่องกล้องนะไปผ่านบัญชีดิจิทัลหยวนที่ปักกิ่งมันก็ต้องโดนปักกิ่งเนี่ยสามารถส่องกล้องได้มันจะเหมือนกับแบ่งออกเป็นสองค่ายมีบวกมีลบเอ่อเอ่อเรียกว่าเรียกว่าแตกต่างกันแต่ว่าสรุปแล้วเนี่ยนะฮะเวลาเนี่ยการที่สหรัฐเนี่ยมี stable coin เนี่ยเรียกว่าสู้ได้กับดิจิทัลหยวนในเรื่องของเอ่อต้นทุนต่ำในเรื่องของประสิทธิภาพในการใช้งาน แล้วก็มีความสบายใจระดับหนึ่งเนี่ยสำหรับคนที่ใช้เนี่ยนะฮะ แต่ว่ายังไงก็ตามอย่างว่าถ้าจะโดน sanction เนี่ยไปใช้ stable coin ดอลลาร์ก็โดนอ่าเพราะฉะนั้นถ้าจะกังวล
อืม
sanction ก็ต้องยอมมาอยู่ภายใต้ under ไอ้ดิจิทัลหยวน
อืม นี่คือคือเข้าเข้าไปอยู่ในระบบสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างนี้ก็ถูกส่องเหมือนแบบว่าใช้เงิน fiat ปกติเลยนะคุณดีได้ได้ประโยชน์อย่างเดียวคือมันมีความสะดวกและรวดเร็วเท่านั้นเอง
หมายถึงฝั่งดิจิทัลหยวนใช่ไหม
ใช่ใช่ทั้งดิจิตอลทั้ง stable coin มันก็โดนส่องเหมือนกันหมด
อ้าวแน่นอนสิ อ่าฮะไม่ อ่า stable coin เนี่ยผมเข้าใจว่าการส่องเนี่ยมันทำยากมากนะเพราะว่าระบบ stable coin เนี่ยนะฮะมันทุกคนเราเห็นกันหมดแล้วก็มันไม่รู้อ่ะมันมันจะไม่รู้ว่าใครเป็นคนโอนอะไรยังไงเนี่ยนะ
ค่ะ อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่บอกว่าในในในกฎหมายเขียนไว้ว่า จะต้องมี สมมติเกิดรัฐบาล sanction อะไรเงี้ยนะฮะผมดูแล้วผมว่าก็ทำไม่ใช่ง่ายนะ
อืม
แต่ว่าในฝั่งไอ้ดิจิทัลหยวนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันมันมันจริงๆเนี่ยอันนี้มัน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 ใช้ระบบบล็อกเชนก็จริงแต่อันนี้ไม่ใช่คริปโตนะ นี่มันมันเป็นการออกโดยไอ้ไอ้ ธนาคารกลางของจีน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะอย่างเนี้ยนะฮะมันมันมัน เป็นระบบที่คล้ายกับระบบแบงก์ปกติอยู่นะเพียงแต่มันเป็นดิจิทัลมันทำได้เร็วขึ้นต้นทุนต่ำลงแต่ถ้าเกิด
ค่ะ
สมมุติเกิดเราโอนเงินผ่านระบบไอ้ไอ้เนี่ยฮะ stable coin ดอลลาร์เนี่ย แล้วเกิดพลาด นะแล้วไปจะไปบัญชีนี้ไปนู้นบัญชีนู้นเรา recover ไม่ได้นะแต่ว่าดิจิทัลหยวนเนี่ยผมคิดว่าได้เพราะว่ามันคุมโดยไอ้ตัว
อืม
central bank อยู่ในจีนมันจะมันก็เลยจะคล้ายกับการโอนเงินในระบบปัจจุบันเนี่ยผ่านระบบแบงก์
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อย่างนี้ stable coin ที่อยู่ภายใต้กฎหมายนี้ก็อาจจะไม่ได้เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่อิสระที่ เอ่อภายใต้การควบคุมของหน่วยงานไหนก็ตามเหมือนอย่างคนเขาถือบิตคอยน์เขาก็มองว่าเขาถือแล้วเขาสบายใจเนื่องจากเขาไม่ต้องไปอยู่ภายใต้ใครที่มาแบบว่าคอยสั่งการหรือว่ากำกับดูแล ไอ้ไอ้ stable coin นี้ก็ไม่ใช่แล้วสิฮะทันทีที่มีกฎหมายนี้มา
ถูก ถูกต้องเลยถูกต้องเลยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าถ้าใครเนี่ยยังอยากจะอยู่นอกระบบเขาก็ยังจะใช้บิตคอยน์นะฮะหรือเอ่อในนี้บังเอิญเอ่ออย่างตัวอื่นเนี่ยก็ไม่ไม่ได้เป็นที่นิยมในการโอนแต่ปัญหาคือการโอนผ่านระบบบิตคอยน์โอ้โหไม่ไหวมันใช้เวลานานมากบางทีวันสองวันสามวันนะฮะแล้วก็เอ่อเอ่อกว่าจะรู้กว่าจะมีการ
อืม ค่ะ อืม
feedback เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่คล่อง มันไม่เหมือนการโอนผ่านไอ้ตัวเอ่อ
ค่ะ
stable coin
อืมค่ะคุณทีนั้นแสดงว่าสองอัน
แต่มันมีมันมี มันมันมันมีคนคนที่พูดอีกคนหนึ่งบอกว่า
เชิญค่ะ
ถ้าเขาเดานะเขาเดาว่าพอออกไปอย่างนี้แล้วเนี่ย ไอ้ stable coin ซึ่งเวลานี้ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเนี่ยคือ ยู เอส ดี ที Tether เนี่ยนะฮะ
อือฮึ
เขาบอกเขาบอกว่าถ้าเขาเป็น Tether นะเขาจะไม่เข้าระบบนะ เขาจะ
อืม
เขาจะลอยอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยนะฮะคนไม่เชื่อคุณก็แล้วแต่คุณคุณคุณเชื่อคุณก็มาใช้เพราะว่าเขารู้ว่าถ้าเกิดเข้าระบบเนี่ยนะฮะไอ้คนที่มันเวลาเนี้ยมืดมืดหรือคนที่ต้องการที่จะหลบเอ่อไอ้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 การสอดส่องในของทางการเนี่ยก็จะไม่มาใช้เขานั้นเขาอาจจะต้องการวางวางจุดเอ่อจุดขายของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่มันพิเศษแตกต่างจากไอ้ตัวเอ่อ
อืม อืม
stable coin อื่นๆก็ได้
ค่ะอ๋อ อย่างนี้เราจะแยกได้ไหมคะคุณทีคะถ้าเป็นบิตคอยน์เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่เขาชอบแบบลงทุนเก็บออมไปยาวๆเลยไม่ต้องเอามาทำธุรกรรมอาจจะมีขายบ้างถ้าสมมติว่าอยากจะได้เป็นเงิน fiat หรือว่าได้เป็นอะไรของไปแลกของอะไรเงี้ยกับไอ้ที่มันเป็น ยู เอส ดี ที หรือว่าไอ้เจ้าเอ่อ stable coin เนี่ยก็ใช้เป็นลักษณะทำธุรกรรม ก็เหมือนฟังก์ชันมันจะแยกกันด้วยไหมคะ
มันก็มันแยกอยู่แล้วเพราะว่าเวลาเนี้ยในการโอนเงินเนี่ยนะใช้บิตคอยน์เนี่ยใช้ได้แต่ว่ามันมันช้า
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นคนก็ไม่ค่อยไม่ค่อยนิยม มันก็เลยกลายเป็นบิตคอยน์เวลาเนี้ยกลายเป็นสินทรัพย์ที่เขาเหมือนกับเป็นการลงทุนเป็นหลัก
ค่ะ อ๋อค่ะไอ้อย่างนี้ถ้าเอ่อ ตตลาดสหรัฐซึ่งเป็นตลาดใหญ่ที่สุดเนี่ยเขาเกิดเขาออกมาเป็นดอลลาร์ดิจิตอลแบบเนี้ยก็คือมันเป็น stable coin แบบเนี้ยคุณทีแล้วอย่างเงี้ยมันจะกระทบอะไรกับพวกเราไหมคะที่ที่เราก็อาจจะต้องเข้าไปอยู่ในระบบของการเงินโลกด้วยอย่างเงี้ย ตลาดเกิดใหม่ทั้งหลายเนี่ยจะกระทบอะไรไหมคะแล้วโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ย
คือประเทศไทยอย่างนี้นะถ้าใครเนี่ยนะฮะเวลาเนี่ยจะซื้อพวกคริปโตทั้งหลายเนี่ย กำเงินบาทไปเนี่ยซื้อไม่ได้ มันต้องเอาบาทเนี่ยไปแลกเป็น
อืม
stable coin ก่อน แล้วถึงจะเอา
ค่ะ
stable coin เนี่ยไปทำการค้าขายเนี่ยในระบบไอ้ไอ้ไอ้คริปโตแล้วพอขายจะออกแล้วก็ต้องเอาไอ้ตัวไอ้เงินเอ่ออ่าอ่า stable coin เนี่ยเอามาแลกกลับเป็นเงินบาทนะฮะ
อืม
แล้วมันทำอย่างนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นในการมี stable coin เนี่ย ที่มีการกำกับดูแลเนี่ยนะฮะในอเมริกาเนี่ย ในแง่ของประเทศเล็กๆอย่างเราอย่างเราเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้ทำให้เกิดอะไรแตกต่างเพียงแต่ว่าเดิมเนี่ยนะฮะ ผมก็จะแนะนำนะ ใครก็ตามเนี่ยที่ที่ต้องการจะโอนอะไรต่างๆเนี่ยแล้วผ่าน ยู เอส ดี ที เนื่องจากผมตอนนั้นเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า ไอ้ทรัพย์สินที่ back up ยู เอส ดี ที เนี่ย Tether เนี่ยมันไม่พอ ผมก็เลยบอกอย่าถืออย่าถือ
อืม
Tether เอาไว้นาน เพราะว่าระหว่างที่เราถืออยู่เนี่ยมันอาจจะล้มไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าต้องต้องใช้ในการโอนไปซื้อ Tether มาโอนโอนเสร็จเอากลับคืนมานะฮะเอาเอาเงินกลับคืนมาเลยแต่ว่าพอถ้าเกิดมันมีอ่า stable coin ไหนที่มันมีการกำกับดูแลที่ที่ชัดเจนอย่างเงี้ย ไอ้คนที่เอาไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ไม่จำเป็นต้องไปรีบในการที่จะแปลงกลับมาเป็นเงินบาทก็ได้
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ